ดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับข้าวหอมสกุชชี่นะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็ช่วงนี้เราจะถ่ายคลิปบ่อยหน่อยนะคะ เมื่อคืนก็เพิ่งถ่ายไปนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายคลิป นี่เลยค่ะสกุชชี่เอ่อ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะก็วันนี้นะคะข้าวหอมค่ะก็จะมา อัดคลิปสกุชชี่นะคะ ที่เราซื้อจากสำเพ็งนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูอันแรกกันเลยค่ะ ที่เราเอ่อที่เราพลิกหน้าไว้เพื่อไม่อยากให้เห็นนะคะ เห็นไปดูอันแรกกันเลยค่ะ สำหรับอันแรกนะคะก็จะเป็นสกุชชี่โดนัทนะคะ เป็นรูปอย่างนี้ยังไม่โดนกัดนะ นี่เราขายสิบห้าบาทนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่ขนมปังหน้ายิ้ม เราขายยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็สกุชชี่ ขนมปังเป็นรูปดาวนะคะ อย่างนี้ สีแดงนะคะราดซอสสปริงเกิลด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสกุชชี่มีตำหนินิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย นี่ ก็เป็นสกุชชี่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดาวนะคะ แล้วก็ซอสสีเหลืองราดสปริงเกิล อันต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับกันกับอันที่แล้วมานะคะ เป็นอย่างนี้เลย ไม่ได้เอาอันเดิมนะคะ แล้วก็มันก็เหมือนกันค่ะ นี่มันจะมีอันเหมือนกันเป็นคู่แฝดเยอะเลยค่ะเนี่ย นี่เลย นี่ด้วย นี่ นะคะ อันสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็น <laughs> แฝดอีกแล้ว เป็นสามแล้วนะคะ อย่างนี้นะ น่ารักนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็รีวิวกันเสร็จแล้วนะสำหรับสาม แล้วก็สำหรับสามคนสุดท้ายนะคะ ก็ ที่ซื้อของพวกขนมปังพวกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะลดราคาแถมให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามข้าวหอมด้วยนะคะ บุญรอดลุงแก้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามวัยเอี่ยมสะอาดนะคะ กุ้งกิ้งนะคะ เพื่อนของเราเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ของเรานะคะ เป็น twilightsparkle นะคะ T W I L I G H T S P A R K L E แล้วก็ ไอ จี Instagram นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ข้าวหอมสกุชชี่นะคะ K A W H O M แล้วก็เว้นวรรคเป็นขีดนะคะ ขีดข้างใต้นะ S Q U I S H Y ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย